สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องเคท Nine Ten นะคะ
ครับกล้องก่อน
ครับก่อน
สวัสดีครับกล้องก่อนแล้ว
ครับเก
โอเคนะครับ วันนี้นะครับ พี่นายสวัสดีครับแล้วทุกคน พี่นายนะครับจะมาทำการบ้านนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิด ก็เลยมีงานมาให้ทำที่บ้านนะครับ ก็เหลือหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ นี่
นี่ให้น้องนายทำตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่นายขีดเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นโค้งนะ ลองเลยพี่นาย นี่นะครับ หน้าของคนทำการบ้านก็จะ บูดๆประมาณนี้นะครับ ส่วนคนไม่ทำนี่ ส่วนคนไม่มีการบ้านก็จะหน้าประมาณนี้
ร่าเริงนิดหน่อย
ร่าเริงนิดหน่อย อ๋อพี่นายขีดตรงนี้ด้วยอ๋อพี่นายโอ้โห
จำลองใบไม้
เข้าใจใช่ไหมลูก
จำลองใบไม้
ครับขีดไปตามหัวลูกศรนั่นแหละลูกถูกต้อง ขีดให้มันเข้มๆหน่อย โอเคพี่นายเก่งมาก เบี้ยวเอาใหม่ถ้าเบี้ยวเราก็เอาใหม่นะ นะครับ เรียนออนไลน์ โอเคอ้าว นี่นะครับวันอาทิตย์วันฝนตก เฮ้ยวันเสาร์เลยนะ ฝนตกนะครับพี่นายทำการบ้านที่ บ้านนะครับ อ๋อเส้นค่อนข้างที่จะบิดเบี้ยวนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่า เขียนเองโอ้โหหน้าเบิกบานเลยทีเดียวชโยชโยเร็ว การบ้านนี่มันทำง่ายนิดเดียว โอ้โห แหมการบ้านนี่มันง่ายจังเหลือระบายสีนะครับต่อไป เดี๋ยวป้าจะ
นี่พี่ก็มีเหมือนกันพี่ว่าตามเลยเห็น้ไหม
คน โอ นู่นพี่เคสโอ้
เห็นไหมนี่มีบ้านด้วย
เฮ้ย เอาพี่เคสเอาระบายสิพี่เคสระบายให้น้องระบายตามสิ
มาด้วย ระบายเลยทำไมเปิดห้องวะ
นี้ใบไม้นะครับ
ตรงไหน ไหน
อ๋อ
เอ้าทำไมไม่ทำ แม่นี่
วันเสาร์นะครับวันนี้ฝนตก
เดี๋ยวพี่เปิดให้แป๊บนึงนะ
เราก็จะมาเรียนทั้งวันเลยนะครับ
นี่หน้านี้ไงเห็นไหมนี่
แล้วก็มีตัวป่วนตัวหนึ่ง
เห็นไหม เหมือนกันไหม เอานายระบายเลยเต็ดก็ระบายนายก็ระบายเอาพี่ระบายด้วย
ระบายสี
พี่ระบ ด้วย
ช่วงนี้ระบาด เชื้อโควิดระบาดนะครับ ไม่สามารถที่จะ
โอ้ย โอ้ระบายเลยระบายเลยได้หน่อย
ไปรวมกลุ่มหรือไปโรงเรียนได้แล้วก็
ไปเทนไปอยู่กับป้าไป
จึงทำให้พวกเราต้องมี
ป้า
งานมาทำที่บ้านนะ นี่นะครับอ๋อพี่เคสบอกโจทย์เหรอ อันนั้นสีอะไรครับลูก
ป้า ยังลบอยู่ไหนู
สีชมพ
ป้ายังลบอยู่ไหน
เดี๋ยวถ้าระบายเสร็จแล้วป้าไปซื้อสีเทียนให้เนาะ
ป้ายังลบ
จะได้เข้มๆเนาะ
ยังไปเรียง
สีไม้มันอ่อนไป
ป้ายังลบอยู่ไหน
ไม่รู้ นะครับ ช่วงนี้มีการแพร่ระบาด
ป้าเอาตรงที่ไปทำ
ของเชื้อโควิด -19 นะ
ป้า น้องเทนมันจะเอาสีเรียนแล้ว
เราก็เลยต้อง ส่วนฝั่งนี้ก็ป่วนนะ
อย่า
คนนี้ไม่มีการบ้านแต่ว่า
ทำหยุด
ขยันมาก ขีดของเพื่อนเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะคนนี้
หยุดหยุดหยุด หยุดอย่าไหน
คน
เอ็ง เฮ้ยพี่สู้ไม่ไหวแล้วเทน
เทนอย่ากวนพี่เขาครับลูก
เทนแรงเยอะกว่าเพื่อนอีกนะ
เทน โอ้
พี่ขอร้อง
เขากำลังทำการบ้านกันอยู่ลูก
เอ้า
โอเคอ่ะเริ่มวุ่นวายแล้วอ่ะ bye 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 กล้องก่อน bye bye ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้ อ่ะเร็วพี่นายพี่เทนหลบเร็ว
ยัง
เอาโหขีดของพี่มั่วไปหมดแล้วนี่ โอ้ย เร็ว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 โอ้โหการบ้านมันจะไม่เสร็จพี่นายเขาจะได้ไป
เฮ้ยนี่มาเล่นการ์ดกับพี่
ทำอย่างอื่นอ่ะเร็วเร็วเร็ว ตัวป่วน
ตาเจนจัง
ไปเร็วตัวเองไม่มีการบ้านนะ
นี่มาเล่นการ์ดกับ
อ๋อนี่ แหม ฝนตกนะครับลากราวตากผ้ามาไว้ในบ้านดู เป็นที่โหนของลิงไปแล้ว
โอ้ไอ้นั่นแหละลิงจริงๆเสื้อมันยังเป็นลิงเลย
โอ้น้องเทนนะคุณนะ
มันแรงจนเราตากผ้าสั่นเลย
จะได้ทำไหมเนี่ยการบ้านเนี่ย โหนอยู่ เอาพี่นายโหนนะ
พี่นายแบบค่อยเป็นค่อยไป
นี่น้องเทสมาขีดของพี่
เอาเทนโหน
เละไปหมดแล้ว
โหนสิโหนสินี่เจ๊แบบหมด
เอาสีฟ้ามาระบายก้อนเมฆลูก
ตัวแม่
ไหนสีฟ้าอันไหนนะสีฟ้า อันนั้นไม่ใช่สีฟ้านะ
โหนเลยโหนเลย
สีฟ้าสีเหมือนเสื้อนายอ่ะ
ก็ทำขึ้นสิ
สีเหมือนเสื้อ
โหนเลย
ไหนไม่ใช่อันนั้นสีน้ำเงินหรือเปล่า
โหน
นี่สีฟ้านี่ นี่อยู่ใกล้มือเลยอยู่ใกล้สมุดนี่ อันนั้นมันสีน้ำเงินนี่สีฟ้า สีฟ้ามันจะอ่อนกว่าสีน้ำเงินโอเคเอาสีเหมือนเสื้อเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาระบายก้อนเมฆนี่
ตัวนี้มันได้
อันนั้นมันสีเหมือนกัปตันอเมริกานะ
โอ้ มันไม่ตายเลย
นี่สีนี้นี่ท้องฟ้านี่ นี่ท้องฟ้านี่เห็นไหม
เหมือนกันเลยเหมือนกัน
ไม่เหมือนหรอก
โอ้ย
นี่สีนี้เหมือน
เหมือนกัน
เอาระบายก้อนเมฆ ลีลาอยู่นั่นแหละ
เหมือนกันเลย
เอาระบายก้อนเมฆเร็ว ก้อนเมฆสีฟ้าป๋าบอกว่าก้อนเมฆสีฟ้าเอาตามคำสั่ง
ก้อนเมฆสีฟ้า
ไหนสีฟ้าเอามาระบายเร็ว
ตรง ไม่ใช่ ไม่ใช่ มัน ตัวนี้ย่า ตัวนี้ย่า
โอ้ยเลือดออกเต็มหน้าผาก
ไม่ใช่อ่ะ สีไหนอ่ะสี
นี่สีฟ้านี่
สีฟ้า
ระบายเลยระบายดูมันจะสวย
โอ้ย
บ้านเสร็จก็จะได้รับรางวัลนะ
วันนี้เป็นวันที่โชคดีมากเลยนะ
คนที่ทำการบ้าน
ทำการบ้านเสร็จพอดีเลย
ทำการบ้านยังไม่เสร็จแต่ว่าเหลืออีกหน้าเดียว
อ้าว นึกว่าเสร็จแล้ว
ไม่มันจะเข้มเกินไป
เครียดเกินไปเหรอ ยังไม่เสร็จครับป้าบอกยังไม่เสร็จเลย
คือถ้าเราทำการบ้านเราก็จะได้รับรางวัลอย่างนี้แหละดีใจไหมครับ ทำยังไงเวลาดีใจเราทำยังไง
ร้องไห้
สวัสดีครับสิ เวลาดีใจเราก็ชโยสิ
ไหนดูแม่ยิ่งกลัวโดนมือ
แทน ดึงดึง
จะไปเดอแมน ทำไมมันออกยากจัง
อ่า
5 ฟุตมันมีที่เสียบด้วยเห็นไหมเนี่ย
โอ้
จิ๊บ ป้า ป้าจะเมนไหน
ดีใจเลยนะขอบคุณครับขอบคุณครับกระโดดแล้วขอบคุณครับแล้วก็บายบายกล้อง
บ๊ายบาย
ตอน
ฉันจะพาเธอลอย